อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ได้ความคิดเนี่ยเข้ามาว่าให้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ซึ่ง เอ่อ ใครที่อยู่ในห้องจับเข่าเนี่ยก็คงจะเห็นนะคะว่าอาทิตย์ก่อนที่อาจารย์เนี่ยได้พูดเรื่องของสามบัญชีว่าอาจารย์เนี่ยรวมมาเนี่ยเทลงมาเนี่ยเป็นบัญชีเดียวนะเพื่อที่จะเอาเงินของส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาทุ่มให้กับสถาบันมาช่วยเรื่องหยอดกระปุกเพราะไม่อย่างนั้นมันไม่พอนะคะก็มีคนทักเข้ามาหลังไมค์บอกว่าโอ้โหอาจารย์หนูฟังแล้วมันเสียวไส้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะถ้าอาจารย์เกิดดังขึ้นมาก็จะมีการตรวจสอบนะมันจะต้องรู้ที่มาที่ไปอะไรแต่อะไรพวกนี้ซึ่งอาจารย์ก็ตอบเข้าไปในนั้นอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะออกจะพิมพ์ออกมาให้มันเป็นหลักฐานอะไรต่ออะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วก็ <laughs> ส่งอันนั้นเข้าไปแล้วก็มีคนเนี่ยเขียนมาอีกว่าเรื่องของการจดทะเบียนสถาบันว่าขณะนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านฉะนั้นการรับบริจาคเนี่ยอย่างนี้ของอาจารย์ในอนาคตจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็อาจจะต้องถูกเก็บภาษีย้อนหลังนะคะถูกเก็บภาษีย้อนหลังแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่อาจารย์จะเอามาประสานกับเรื่องของเรื่องของนิทานเนี่ยเรื่องของพวกนี้สถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะนี่ก็เป็นนิทานองค์กรพวกนี้เนี่ยเราเราไม่ได้เป็นองค์กรด้วยซ้ำตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่ากุขึ้นมาสมมุติขึ้นมาเข้าใจไหมเพราะว่ามัน facilitate มันจะช่วยให้การทำอะไรต่ออะไรเนี่ยง่ายขึ้นเพราะว่าเรากำลังอยู่ในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกสมมุติโลกสมมุติน่ะเราจำเป็นที่จะต้องสมมุตินู่นสมมุตินี่สมมุติว่านี่คืออาจารย์ศุภวรรณสมมุตินั่นเนี่ยพระสีเขียวองค์นั้นน่ะเขาเรียกพระพุทธรูปนะสมมุติว่าอาคารนี้คือสถาบันพาตัวใจกลับบ้านซึ่งเราไม่ได้ไปจดทะเบียนแต่เรื่องของการจดทะเบียนเรื่องของกฎหมายพวกนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ตกลงกันเนี่ยในระดับชาติว่าจะต้องมีการจดทะเบียนนะเพื่อที่จะทำให้การรับบริจาคการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันง่ายขึ้นตรงนี้เข้าใจไหมคุณต้องพยายามเนี่ยแยกให้ออกว่าที่เราเรียกว่าสถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยมันเป็นภาษานิทานเป็นภาษานิทานตัวสถาบันเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีอะไรเข้าใจไหมมันไม่มีจิตวิญญาณอะไรทั้งสิ้นแต่เนี่ยเราสร้างเนี่ย character เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมแต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยองค์กรเหล่านี้เนี่ยในที่สุดแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยเราตั้งมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากเนี่ยได้ คนหมู่มากเนี่ยได้รวมทั้งเรื่องกฎหมายอะไรต่ออะไรเนี่ยนะอ่ะเธอต้องทำตามกฎหมายนะกฎหมายก็คือว่าอย่าขับรถเนี่ยนะให้เร็วเกินเนี่ยนะหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนนี้นะกฎหมายบอกว่าถ้าเป็นสีแดงนะอยู่ต้องหยุดนะถ้าสีเขียวเนี่ยอยู่ไปได้อะไรแต่อะไรอย่าทำผิดกฎหมายนะนะถ้าเป็นสีอะไรแต่อะไรพวกนี้ นะก็คือถ้าเราทำตามกฎหมายเนี่ยสังคมเนี่ยมันจะจะไปได้ดีขึ้นแต่พวกนี้ซึ่งต้องการที่จะมาดูแลมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ต้น แต่ ไอ้เป้าหมายพวกนี้เนี่ยมันรวนไง มันรวน ในกรณีเนี่ยนะของอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคเรื่องสถาบันอะไรเนี่ยพาตัวใจกลับบ้านคือถึงแม้คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราทำออกไปอย่าง innocent ทำออกไปอย่าง innocent จากมนุษย์คนหนึ่งที่มีเจอรี่ในหัวที่ต่อสู้กับเจอรี่ได้แล้วก็เออนะพยายามที่จะเป่าประกาศออกไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่จะช่วยนะคนหมู่มากให้เข้าใจเรื่องนิพพานในส่วนตัวของเราเราทำออกไปอย่าง innocent แต่ในส่วนของ fake news ในส่วนของนิทานที่เขากุขึ้นมาสร้างขึ้นมา มันจะต้องมีกฎมีเกณฑ์ มีกฎมีเกณฑ์สมมุติว่าในอนาคตมีคนมาฟ้องอาจารย์ศุภวรรณ เนี่ยว่ารับบริจาคเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เสียภาษีเขาจะภาษีย้อนหลังอะไรต่ออะไรพวกนี้ สมมุตินะว่าเป็นเรื่องถึงขึ้นลงขึ้นศาลอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมองค์กรเหล่านั้นกฎเกณฑ์พวกนั้นเขาจำเป็นจะต้องทำไปตามกฎเกณฑ์ซึ่ง เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจเนี่ย ในส่วน ความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยได้ ก็ใช่ไหมฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ ว่าในอนาคต Supawan Green จะต้องถูกกฎหมายลงโทษว่ารับบริจาคมานะแล้วก็แล้วคือคืออันนี้คือ อัน <laughs> ตัวอย่างมันก็ไม่ค่อยลงตัวเพราะเราไม่ได้ทุจริตกับการการการอันนั้นเนี่ยแต่เราอาจจะถูกปรักปรำนะว่าเราทุจริตนะเอาเงินของเขาเนี่ยมาใช้เนี่ยในเรื่องของส่วนตัวแต่จริงๆเราไม่ได้ทำแต่เราอาจจะถูกปรักปรำ ใช่ไหมนะคะอาจจะถูกปรักปรำแล้วอาจจะถูกเรียกภาษีย้อนหลังอะไรแต่อะไรก็ว่าไปอ่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นแหละนะซึ่งถ้าสมมุติว่าถึงจุดนั้นแล้วนะคะ กฎหมายก็ไม่เข้าใจเรา สถาบันพาตัวใจกดกลับบ้านก็ไม่ได้เข้าใจคือไม่ได้รับรู้มันแค่เป็นตัวหนังสือ กฎหมายที่เขาเนี่ยเขียนอะไรแต่อะไรขึ้นมาเขาเขาไม่ได้รับรู้ในส่วนของ ชีวิตจิตใจในส่วนของเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ข้างในไอ้แรงบันดาลใจไอ้ความที่ความเมตตากรุณาที่เราอยากจะทำเขาไม่ได้รับรู้ส่วนนั้นฉะนั้นเขาจะต้องเอาตามตัวบทกฎหมายเอาตามสิ่งที่หลักฐานของคนที่เขาอาจจะปาอุจจาระให้เรามากุเรื่องหลักฐานอะไรขึ้นมาเขาจะต้องเอาส่วนนี้เนี่ย นะในศาลผู้พิพากษาเขาก็ต้องเอาหลักฐานพวกนี้เนี่ยมารวมกันแล้วก็ตัดสินเราไปตามนั้น ไปตามหลักฐานอันนั้น ไปตามสิ่งที่คนเนี่ยนะคะเขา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 แกล้งเรา เข้าใจไหมซึ่ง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 สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนในโลกนี้นะคะถูกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกระทำเนี่ยมากเหลือเกิน มากเหลือเกิน นิทานเหล่านี้ที่ควรที่จะมาช่วยมนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งที่มาทำลายมนุษย์ เหมือนกับจูเลียน อัสซานจ์เนี่ย นะคะผู้ก่อตั้งวิกิลีกเนี่ยพวกนี้เนี่ยวิกิลีกพวกนี้มันก็เป็นองค์กรที่เราก็ตั้งขึ้นมาเป็นนิทานเป็น fake news ที่เขาหนักกุขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้น แต่ในที่สุด กฎหมายซึ่งก็เป็น fake news อีกเหมือนกันนะคะก็เอากฎหมายพวกนี้เนี่ยมาจับจูเลียน อัสซานจ์ความผิดของเขาคืออะไร ความผิดของจูเลียน อัสซานจ์ก็คือการพูดความจริง การเอาหลักฐาน นะคะการเอาหลักฐานต่างๆที่เขาได้มาเนี่ยจากคนที่มาเป่านกหวีดเนี่ยนะมาเปิดเผยเนี่ยให้ชาวโลกรู้ นะทำให้ชาวโลกโอ้ยตกใจคุณจำเรื่องที่อิรักได้ไหม เรื่องที่ทหารอเมริกันนะคะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์หรืออยู่บนเครื่องบินเนี่ยนะคะสองคนนะคะแล้วก็ถูกไอ้เจอรี่เนี่ยนะมันนั่นเอาอ่ะคือข้างล่างเนี่ยเป็นใครเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะแต่ด้วยความที่มันมันมืออ่ะเจอรี่เนี่ยโหมันตื่นเต้นอะดรีนาลีนอะไรมันตื่นเต้นมันมันมือมันอยากจะบีบบีบไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ที่จะที่จะส่งระเบิดเนี่ยลงไปข้างล่างนะเอาเร็วๆกำหนดอะไรได้ยังพิกัดอะไรอะไรได้ยังฉันจะยิงแล้วนะฉันยิงแล้วโดยที่ไม่ได้มีการ หาข้อมูลว่าคนข้างล่างที่เขาจะยิงเนี่ยคือใคร แล้วในที่สุดเนี่ยนะด้วยความมันน่ะข้างในที่เจอรี่เนี่ยนะ เนี่ยเผาผลาญเขาเขาเกิดความตื่นเต้นความอะไรแต่อะไรมันขึ้นมาแล้วแล้ว ฮอร์โมนของผู้ชายอ่ะมันนั่นน่ะโหยมันก็เลยยิงยิงยิงเนี่ยกลาดกระคนเนี่ยนะตายกันเนี่ยจุดนั้นน่ะอันนั้นน่ะเป็นภาพที่เขาถ่ายออกไปแบบทั่วโลกที่ช็อกคนเนี่ยมากมายเลย ปรากฏว่ามีรถแวนคันหนึ่งเป็นรถที่รับ นักเรียนแล้วคนที่เขายิงเนี่ยตายพวกนั้นเนี่ยเป็นเป็นไม่ใช่เป็นทหารอะไรทั้งสิ้นเลย นะคะเป็นพลเรือนเป็นคนเดินถนนธรรมดาทั่วไปมีเด็กมีผู้หญิงมีคนท้องมีรถนักเรียน ซึ่งตรงนี้ วิกิลีกจูเลียน อัสซานจ์เขาเอามาเปิดเผยแบบทั่วโลก บุช ฮิลลารีอะไรแต่อะไรพวกนั้นโกรธมากจะเอาจูเลียน อัสซานจ์ตายเลย โดยตัวหลักกฎหมายเธอเอาความลับของประเทศมาเปิดเผย ใช่ไหมมาขโมยความลับมาแฮกอะไรของเขาเนี่ยเปิดเผยนะฉะนั้นฉะนั้นความผิดของจูเลียน อัสซานจ์คืออะไร คือการพูดความจริง แต่ในระบบประชาธิปไตยในระบบที่มีกฎหมายเนี่ยกำลังเอาประชาธิปไตยเอากฎหมายซึ่งเป็น fake news ทั้งสิ้นเป็นนิทานทั้งสิ้น มา ผูกมัดมารัดเขามาจับเขาต้องการที่จะจับเขา จนกระทั่ง คือมันเลวพอกันนะพวกนี้ <laughs> คุณเข้าใจไหม อยู่ในอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยวันที่เขาจะรู้รู้ตัวว่า ถ้าอังกฤษนะถ้าเขาถูกส่งตัวเนี่ยนะอังกฤษเนี่ยจับจูเลียน อัสซานจ์ได้ก็จะส่งกลับไปอเมริกาอเมริกานะจะเอาเขาแขวนคอตายทันทีเลย นะ พรรคเดโมแครตเนี่ยพวกฮิลลารีคลินตันเกลียดเขามากจะเอาเขาตายอ่ะเขาเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับของของของคลินตันเนี่ย ตอนที่ต่อสู้กับทรัมป์อ่ะทรัมป์กับทรัมป์กับคลินตันเนี่ย ใช่ไหมนะคะที่จะเข้าโอ้โหก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะ วิกิลีกเนี่ยนะออกแล้วออกอีกนะแฉเรื่องของคลินตันนะแฉแล้วแฉเล่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปเลยจนกระทั่งเนี่ยทรัมป์ได้เข้าไปคลินตันเนี่ยฮิลลารีคลินตันเกลียดเจ้า วิกิลีกเนี่ยนะจูเลียน อัสซานจ์มากเลย จะเอาเขาตายให้ได้ จูเลียน อัสซานจ์รู้ หลบเข้าไปในสถานทูตเอกวาดอร์ อยู่ที่นั่นเจ็ดปี ห้องเล็กๆแคบๆเจ็ดปี เห็นไหมรัฐบาลอังกฤษมันก็เลวพอกันคุณคุณต้องดูให้ออกนะผู้นำของรัฐขณะนี้ในโลกในพวกนี้ มันวิปลาสทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนวิปลาสทั้งนั้นเข้าใจไหม นะคะ ความผิดของเขาอันเดียวก็คือการพูดความจริงการเอามาเปิดเผยให้กับชาวโลกรู้ นะรวมทั้งเปิดเผยเนี่ยความลับในเมืองไทยก็มีเนี่ยที่เปิดเผยโดยวิกิลีกเนี่ยมีคุณไปเข้าต้องเข้าไปดูอะหาข้อมูลเอาเอง เข้าใจไหม โลกนี้นะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วอะนะ คนอะไรคนดีต้องเข้าไปเดินในตรอกไอ้ไอ้คนชั่วมันเดินถนนน่ะมันมีอำนาจบาดใหญ่แล้วมันใช้อำนาจกฎหมายมันข่มขู่ข่มขีอะไรต่ออะไรคนนะขูดรีดขูดเนื้อคนด้วยด้วยเรื่องภาษีอะไรต่ออะไรเรื่องเรื่องกฎหมายโอ้โหสารพัดเลยมันไม่ใช่แค่เมืองไทยคุณมันทั้งโลกเลยทั้งโลก แล้วตอนนี้เนี่ยจูเลียน อาซานเป็นไงอันนี้เรียกว่าคนดีนะ เป็นคนดีนะคะที่พยายามที่จะ ทำให้ชาวโลกเปิดหูเปิดตาแต่ต้องขังตัวเองอยู่ในเอ่อเอกวาดอร์ embassy ที่ลอนดอนตั้งเจ็ดปีแล้วในที่สุดเนี่ยนะตำรวจอังกฤษเนี่ยไปลากเขาออกมาเลยแล้วก็ ไป ทิ้งไว้ในคุก จนกระทั่งโหเขาเนี่ยนะต้องแกร่งข้างในมากอะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ย่ำแย่แล้วเหมือนกันนะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าเขา depressed มากเลยไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอะคุณดูสินะแล้วแล้วตอนนี้ก็ยังตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ติดตามแต่ก็ยังติดคุกอยู่ ยังติดคุกอยู่ยังไม่มีใครเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าทรัมป์เนี่ยนะสามารถที่จะ pardon เขาเข้าใจไหม ที่จะให้เขาเนี่ยนะบอกว่าโอเคไม่มีเคสละไม่มีอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ออกมาได้แต่ก็ยังไม่มีก็ยังติดคุกอยู่ยังต้องลากขึ้นศาลจนกระทั่งเนี่ยไอ้ไอ้ระบบข้างในของเขาเนี่ยมันเบลอแล้ว มันเบลอแล้ว สงสารพ่อแม่เขามากแม่เขานะพยายามมากเลยที่จะที่จะช่วยลูกพ่อเขาบอกโอ้โหเห็นลูกเนี่ยเขาบอก นี่ลูกฉันอายุเพิ่งแค่สี่สิบเจ็ดนะเนี่ย แต่ดูลูกของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับคนอายุเจ็ดแปดสิบ คุณโลกนี้นะคะมันผิดฝาผิดตัวมันผิดขั้วมากแล้วฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนมิติเนี่ยนะมันจำเป็นน่ะต้องมี มันจำเป็นจะต้องมันจะต้องล้างบางกันทีเดียวล้างบางกันทีเดียวฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ก็ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ให้ดู นะว่าพวกกฎหมายพวกองค์กรพวกนี้เขาไม่ได้เข้าใจเนี่ยไอ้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  เขาไม่ได้เข้าใจเนี่ยไอ้ไอ้ของคนที่มันมีเลือดเนื้อเชื้อไขเข้าใจไหมเลือดเลือดเนื้อมีอารมณ์มีความรู้สึกเขาไม่รู้ฉะนั้นน่าจะเป็นไปได้ในอนาคตถ้าคนเนี่ยหมั่นไส้ศุภวรรณเนี่ยมากๆนะคะเอาอุจจาระมาปาให้กุเรื่องขึ้นมาผู้หญิงคนนี้นะอีลุ่ยฉุยแฉกนะโกหกหลอกลวงอะไรแต่อะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งในโซเชียลมีเดียนั้นเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยถ้าเขาจะทำ แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าอาจารย์ศุภวรรณ กรีนจะต้องถูกนะคะทำลายอย่างย่อยยับ ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีอะไรเหลือ เพราะว่าระบบยุติธรรมเขาทำไปตามตามหลักฐานเขาไม่ได้พูดจากข้างใน เพราะเนื่องเป็นเรื่องของ fake news ที่กุขึ้นมานี่แหละคือสิ่งที่ยูวาล ฮารารีเนี่ยเขาต้องการที่จะพูดแต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถึงต้องพยายามสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนเอานิพพานเป็นที่พึ่งอย่ามาพึ่งคนนี้อย่าเป็นอันขาดเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคะอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง นี่ก็เรื่องหนึ่งเดี๋ยวขออีก